เราไปโรงพยาบาลมาใช่ไหม แล้วเราก็ทีแรกอาจจะไปตรวจชิ้นเนื้อวันนี้ แต่ว่าที่เนี่ยที่เยอรมันอ่ะเขาชอบเหมือนคุยก่อนอ่ะ คุยเรื่องความเสี่ยงเรื่องอะไรก่อน 24 ชั่วโมง แบบว่าไม่ทำในวันเดียวกันอ่ะ เหมือนให้มีโอกาสตัดสินใจอะไรเงี้ย เราก็ไปใช่ป่ะ วันนี้ไปคุยก่อน ก็เรียกไปคุยเขาก็ตรวจอีกรอบนึง อัลตราซาวด์อีกรอบนึง เมื่อวานจันทร์ใช่ไหม ไปตรวจอัลตราซาวด์มาแล้วรอบนึง แล้วเขาก็เลยส่งขึ้นมาให้ดูอีกรอบนึงว่าจะต้องตรวจชิ้นเนื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่น ก็วันนี้ก็ไปอีก นัด 9:30 เราไปถึงประมาณ 9:30 นั่นแหละ แล้วไปถึงนั่งรอแค่แป๊บเดียวเอง 10 นาทีได้มั้ง 5 นาที 10 นาทียังไม่ทันรู้เรื่องเลย แล้วเขาก็มาเรียกไปเจาะเลือด ก็เจาะเลือดไป1แมตช์ แล้วก็ สักพักหมอก็มาเรียกเข้าไปดูใช่ป่ะ แบบว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เล่าตรวจอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ซักประวัติอีกรอบนึง ประวัตินั่นแหละ ประจำเดือน นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ ประจำเดือนมาเมื่อไหร่ เคยมีลูกไหม กินยาอะไรอยู่ซักประวัติทั่วไปแหละ แล้วก็ไปอัลตราซาวด์อีกรอบนึง อัลตราซาวด์เต้านมอะนะ แต่เราว่าหมอเขาอัลตราซาวด์ละเอียดอยู่นะ แบบค่อยๆดูไปทีละจุดทีละจุดแบบใช้เวลา ไม่ใช่แบบว่าทำทรงๆเด็ดๆเนอะปะ แล้วก็ด้วยความที่โรงพยาบาลที่เนี่ยเขาจะไม่ให้แบบว่าใครๆก็มาโรงพยาบาลใครๆก็มาโรงพยาบาลเนอะปะคนป่วยปกติจะไปหาหมอบ้าน ถ้ามีอะไรก็ถึงจะส่งมาโรงพยาบาล มันเลยแบบว่าไม่ใช่แบบคนมาออกันที่โรงพยาบาลทุกอย่างมันเลยแบบเร็วไปหมดอะไรเงี้ย อย่างนึกถึงเหตุการณ์ถ้าเป็นเหตุการณ์เดียวกัน ถ้าอยู่เมืองไทยอาจจะต้องไป อย่างเมื่อก่อนที่ไปทำฟันทำอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องไปรอตั้งแต่ตีห้าหกโมงไปเรียกห้องบัตรเรียกชื่อนู่นนี่นั่นไปเอาเอกสารไปเอาใบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทะเบียนประวัติคนไข้อะไรเงี้ยแล้วก็ถือไปแล้วก็ถึงจะไปห้องฟันแล้วก็ต้องนั่งรอแบบนานสองนานอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือผ่านห้องบัตรอะไรไปเลย ก็คือเราจะได้ใบนัดมาวันที่เราทำนัดนะได้ใบนัดมาเราเอาใบนั้นขึ้นไปที่แผนกที่เราจะไปเลยไม่ต้องผ่านห้องบัตรไม่ต้องผ่านอะไรแล้ว แล้วก็เขาจะลงทะเบียนให้แป๊บเดียวหมอก็มาเรียกแล้ว นั่นแหละแล้วเขาคุยความเสี่ยง คุยว่าทำยังไงอะไรเงี้ย biopsy นะ ว่าจะเอาเข็มใส่เข้าไปแล้วจะเหมือนแบบเหมือนเจาะหูอะยิง3 ครั้งเหมือนเพื่อเอาเนื้อเยื่อออกมาตรวจอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ความเสี่ยงว่าจะมีโอกาสเกิดเลือดออก เจ็บได้นิดหน่อย อาจจะมี pneumothorax อะไรอย่างงี้เกิดขึ้นได้ถ้าหายใจลำบากอะไรก็ให้มาโรงพยาบาลมีเลือดออกเยอะก็ให้มาโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย ก็รับความเสี่ยงแล้วก็ตรวจไปเพราะว่า คือถ้าไม่ตรวจอะก็ไม่รู้ว่าอีก้อนนี้มันคือก้อนอะไรกันแน่เนอะปะก็จะกังวลอยู่อย่างนั้นนะตรวจไปจะได้รู้ว่า ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะผ่าตัดหรือไม่ผ่าก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะคุยกันอีกอย่างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้นัดมา แล้วให้ไป เจาะชิ้นเนื้อวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยอีวันที่ได้นัดมาเนี่ยได้ทำแน่แต่ว่าวันนี้ต้องไปคุยก่อนไง ก็ดีนะเขาคุยก่อนจะได้มีเวลามาศึกษามาตัดสินใจอะไรเงี้ย อีกรอบหนึ่งอยู่เมืองไทยน่าจะทำเลยในวันเดียวกันมั้ง ถ้ามีคิวอะนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพราะว่า เราจ่ายประกันอยู่แล้วไงมันหักเงินเดือนเราอยู่แล้วทุกเดือนก็เหมือนแบบจ่ายล่วงหน้าไปแล้วพูดว่าไม่เสียเงินเลยก็ไม่ถูกหรอก ต้องพูดว่าจ่ายไปก่อนจ่ายไปล่วงหน้าแล้ว วันนี้เราไปคนเดียวรอบหน้าแฟนน่าจะไปส่งแหละเพราะว่าช่วงนั้นแฟนน่าจะ ลาออกจากงานเก่าแล้วแล้วก็น่าจะมีพักร้อนเหลือน่าจะว่างช่วงนั้นนะ นี่ผัดกะเพรารอบใหม่นะผัดกะเพรารอบที่กินไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะเป็นกะเพราหมู แล้วอยู่ก็แบบอยากกินอีกอ่ะอร่อยก็เลยทำอีก